สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณพิมพ์นะคะ มาเจอกันตอนบ่ายๆวันนี้นะคะ ชุดเป็นไงบ้างแบบว่า โอ้โห เผ็ดใช่ไหมคะ กับบล็อกสี Smoky Eye โอเค เข้าเรื่อง เมื่อวานเหลือหมูยอทิ้งไว้ใช่ไหมคะ พี่พิมพ์ก็วันนี้ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งพี่พิมพ์ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลยเอาน้องหมูยอค่ะ มาต้มยำทำแกงค่ะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาหมูยอค่ะ ตอนนี้หมูยอก็เดือดสุกแล้วนะคะก็ปิดไฟแล้ว เครื่องยำก็จะมีนี่ค่ะ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีมะเขือเทศพริกขี้หนูมะนาวหอมแดงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะกระเทียมดองนะคะ น้ำปลาในนี้ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำกระเทียมดองเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ชูรสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ง่ายๆนะคะ กล้องนี้แบบว่าไม่ได้ดั่งใจเลยวันนี้ โอเคนะคะ เราก็ต้องไปรินเอาน้ำออกใช่ไหมคะ ใครเอาน้ำจึง ยำหมูยอนะคะ ตอนนี้ก็ตีสามครึ่งแล้วที่เมืองไทย ขณะที่พี่พิมทำอาหารนี้นะคะ ทุกคนก็จะน้ำลายสอกันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปตรงนี้นะคะ พี่พิมชอบน้ำเจิงนิดนึง แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็เคลียร์เออก็เคลียร์อุ้ยภาษาไทยเป๊ะเกินนี่ค่ะมะเขือเทศ ต้นหอมผักชีพี่พิมพ์ใส่ทีหลังนะคะ นี่ค่ะดูสิหืม น้ำปลาเลยค่ะ อือหือ พวกคุณพิมพ์ยำให้ดูสดๆใช่ไหมคะวันนี้ อือหือ แซ่บอีหลีเด้อ นี่ค่ะ พี่พิมพ์ชอบน้ำเจิงๆนะคะ ทุกคนจะบอกอุ้ยแต่แล้ววันนี้ชิมมาเมนูง่ายๆอีกแล้ว แต่เมนูง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่รสชาติแซ่บเวอร์นะคะ ต่อไปก็บีบมะนาวเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่ากำลังจะนอนแล้วก็แบบว่า ต้องมาแบบว่า หิว น้ำลายแตกฟองเพราะพี่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย มีคน request ให้พี่พิมพ์ทำการรีวิวการแต่งหน้า Box Smoky Eye ของวันนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวใช้สามีไปซื้อดินสอ ดินสอเขียนขอบตาดำก่อน คุณคิมจิลีเขา recommend มาแล้วว่าให้ไปซื้อยี่ห้ออะไร ก็เดี๋ยวจะ crop ชื่อเขียนชื่อทิ้งไว้ที่บ้าน เพราะวันนี้พี่พิมพ์ต้องไปทำงานตอนเย็นไงคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้สามีไปซื้อที่ห้างให้ นี่ค่ะยำหมูยอค่ะ มาเจอกันเลยค่ะ พี่พิมพ์ขอชิมนิดนึงก่อน อืมแซ่บเวอร์ค่ะ เปรี้ยวเผ็ด เค็มนิดนึง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมไปละ รสชาติกลมกล่อมอะค่ะ พูดง่ายๆ เราต้อง clean ด้วยนะคะ เข้าครัวเราต้อง clean นะคะ ค่ะ ชุดพี่พิมพ์พริกขิงใช่ไหมแบบว่า อื้อหือไร้สาระนี่ค่ะกัน นี่ค่ะ ยำหมูยอน้ำเจิ่งๆเห็นไหมขึ้นช่าย ง่ายๆค่ะ น่าทานไหมเจอกันโต๊ะอาหาร ต้องเจอแล้ว เดินไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ วันนี้เรามาเจอโต๊ะอาหาร พี่พิมพ์ก็จะทานจากถ้วยตรงนี้เลยนะคะ เราก็ต้องเปิดไฟโต๊ะอาหาร หลับ ไม่ได้ดื่มไวน์เลยช่วงนี้ เดี๋ยวเราต้องหา ร่างกายต้องการไวน์นะคะ ช่วงนี้ทรงผมสวยใช่ไหม ต้องทำท่าแบบว่า ยำหมูยอ แล้วก็ท่ายำก็จะต้องกินแบบว่าให้แซ่บแบบว่า อืม สุดยอดค่ะ เผ็ด โอเคนะคะ ยังไงก็ไปทำยำทานกันนะคะ ยำหมูยอยำง่ายๆนะคะ จะยำด้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่นม อุ๊ย มันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแบบว่ามีความสุข ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ขอบคุณทุกการทุกการกดไลค์แล้วก็ทุกการแชร์นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ทุกการ repost ด้วยค่ะ ขอบคุณจากใจ KAREN PEEM นะคะ แซ่บเวอร์ดูสิ อื้อหือมะเขือเทศอะ เพื่อผิวที่สวยงามนะคะ ผิวพี่พิมสวยใช่ไหม หล่อนเพอมาก บาย